ไทยมีแร่หายากแบบ Rare Earths จริงหรือ ความจริงแล้ว เรื่องนี้มีความสำคัญมากกว่าที่เราไม่เคยคิดถึง มาดูว่าทำไมเราเป็นเหมือนเด็กเล็กต้องเฝ้ามองสหรัฐและจีนเล่นเกมพักรบกันและกันอย่างน่าสนใจถึงขนาดไหน เริ่มต้นจากการที่สหรัฐและจีนเป็นประเทศมหาอำนาจในโลกทั้งสองประเทศมีธุรกิจเทคโนโลยีที่เจริญรุ่งเรืองการเป็นเจ้าของแร่หายากแบบ Rare Earths ที่สำคัญมาก ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ทั้งสองประเทศต้องการมากๆ จึงทำให้เกิดการพักรบกันและกันเมื่อสหรัฐประกาศภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน เพื่อควบคุมการพึ่งพาแร่หายากจากจีน แต่เรื่องนี้จะกระทบกับเศรษฐกิจไทยอย่างไร ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ ที่สหรัฐมีข้อตกลงเรื่อง Rare Earths กับไทยทำให้เราเป็นเหมือนเด็กเล็กต้องเฝ้ามองว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจของเรา บดินทร์ พุทธอินทร์ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสปริง ประเทศไทย ได้เปิดเผยว่า Rare Earths เป็นแร่หายากที่สำคัญมากๆในโลกปัจจุบันและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง เพราะใช้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เช่นเซมิคอนดักเตอร์และมอเตอร์แม่เหล็กที่ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้า และสิ่งที่น่าสนใจคือ Rare Earths ถือเป็นสารตั้งต้นที่จำเป็นต่อการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างประเทศถ้าขาดแร่นี้ไปสายพานการผลิตอาจต้องหยุดชะงักลงทันที สหรัฐที่มีธุรกิจเทคโนโลยีเจริญรุ่งเรือง ต้องใช้ Rare Earths เป็นจำนวนมาก แต่กลับมียอดการสำรองในประเทศเพียง 10% ซึ่งทำให้สหรัฐต้องหาแหล่งแร่ใหม่ๆ จึงเห็นความพยายามทำข้อตกลง MOU กับหลายประเทศเพื่อลดการพึ่งพา Rare Earths จากจีน ทำให้เราเห็นว่าการเป็นเจ้าของแร่หายากนี้มีความสำคัญมากถึงขนาดไหน ล่าสุดประเทศไทยก็ทำ MOU กับสหรัฐในเรื่อง Rare Earths เมื่อไม่กี่วันก่อนแต่ยังอยู่ในขั้นตอนการสำรวจเท่านั้น ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง อย่างน้อย 3-5 ปี ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับไทยถ้าไทยมี Rare Earths ในปริมาณมาก และใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้เราอาจเห็นการลงทุน และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านนี้มากขึ้น แต่ภาษีทรัมป์ยังไม่จบแค่พักรบชั่วคราวเท่านั้นการเจรจาจบไปของสหรัฐและจีน อาจเป็นการพักรบชั่วคราว เพื่อให้แต่ละฝ่ายไปแก้ปัญหาการเติบโตทางเศรษฐกิจ และประเด็นอื่น ๆ ที่สำคัญ ซึ่งการที่จีนเลื่อนข้อบังคับการควบคุมการส่งออก Rare Earths ออกไป1 ปีจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อภาพเศรษฐกิจของสหรัฐจีนและไทย ห่วงโซ่การผลิตสินค้าเทคโนโลยีจะไม่หยุดชะงักลงในช่วง1 ปีนี้ ภาพการค้าการลงทุนตั้งแต่การส่งออกนำเข้าการบริโภคจะขยายตัวอย่างต่อเนื่อง การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และคาดว่าการดำเนินนโยบายการเงินการคลังจะดีขึ้น บรรยากาศการลงทุนจะเป็นบวกจากภาพรวมเศรษฐกิจทั่วโลกที่เดินหน้าต่อได้ สำหรับประเทศไทยการลดการพึ่งพา Rare Earths จากจีน จะทำให้เกิดบรรยากาศดีขึ้นในด้านธุรกิจ และการลงทุนทำให้เราเห็นภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในปีนี้และปีหน้า แต่อัตราภาษีนำเข้าสหรัฐที่เพิ่มขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกของไทย ที่เริ่มเติบโตชะลอลงจากช่วงต้นปีทำให้เราเฝ้าติดตามข่าวสารในเดือนพฤศจิกายน 68 ที่ศาลสหรัฐ จะมีการตัดสินคดีที่โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศใช้ภาษีศุลกากรตอบโต้ซึ่งเรื่องนี้อาจลากยาวไปถึงปี 69 เมื่อเราเฝ้ามองการพักรบระหว่างสหรัฐและจีน จะเห็นว่าการเป็นเจ้าของแร่หายากนี้มีความสำคัญมากถึงขนาดไหนทำให้เราเป็นเหมือนเด็กเล็กต้องเฝ้ามองว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจของเราแต่ถ้าไทยมี Rare Earths ในปริมาณมาก และใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้จะทำให้เศรษฐกิจของไทยเจริญรุ่งเรืองขึ้น ติดตามข้อมูลด้านเศรษฐกิจและนโยบายรัฐบาลกับไทยรัฐมันได้ที่